Ha How you like that 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความปังของเพลง How You Like That นะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอซึ่งนี่คือ Dance Performance Video ที่เรียกได้ว่าปังที่สุดแล้วในตอนนี้ ล่าสุดเลยนะครับ How You Like That แบบ Dance Performance Video จาก สี่ สาว BLACKPINK ทำยอดวิวในตอนนี้ทะลุ หนึ่งพันสามร้อย ล้านวิว ซึ่งถือว่าเป็นยอดวิวที่สูงมากๆเลยนะครับสำหรับคลิป Dance Performance Video โดยยอดวิว หนึ่งพันสามร้อย ล้านวิวนี้นะครับของ Dance Performance Video How You Like That นั้นสามารถทำไปได้โดยใช้เวลาทั้งหมดเพียง สอง ปีกับอีก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า วันเท่านั้น สอง ปีกว่าๆกับยอด หนึ่งจุดสาม billion views นะครับทุกคนเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ BLINK หลายๆคนเนี่ยถึงกับออกมาบอกเลยว่าค่อนข้างจะหมั่นไส้กับคลิปเต้นนี้เหมือนกันที่ยอดวิวเนี่ยสูสีกับ เอ็ม วี ตัวหลักมากๆ แข่งกันเก่ง แข่งกันจริงจังเหลือเกิน และก็เป็นคลิปเต้นนะครับที่ BLINK ในหลายๆคนก็บอกเลยว่าเป็นคลิปเต้นที่บอกว่าอยากให้ วาย จี เนี่ยทำอะไรแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆและดูเหมือน วาย จี เนี่ยก็ตอบสนองเช่นเดียวกันนะครับ พักหลังๆมาเนี่ยคลิปเต้นแบบ performance video หรือว่า dance performance video นั้นก็ปังๆทั้งนั้นเลิศๆทั้งนั้นเลยเหมือนกัน แต่ก็ยังมีแฟนอีกบางส่วนนะครับที่ออกมาบอกว่ากลัวใจเหลือเกินกลัวใจ วาย จี เนี่ยจะไม่ทำ เอ็ม วี เลิศๆเพราะว่าคลิปเต้นแบบนี้เนี่ยยอดวิวปังกว่า เอ็ม วี จริง มันค่อนข้างที่จะเสี่ยง แต่สุดท้ายแล้วแฟนๆทุกคนก็คือยอมรับกับความปังที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านวิวจากคลิป Dance Performance Video นี้นั้นเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วว่านี่คือความปังของ BLACKPINK และนี่คือความปังของ Dance Performance How You Like That นะครับ โปสเตอร์ใหม่ปล่อยออกมาแล้วเช่นเดียวกัน ครั้งนี้เนี่ยมาแบบว่า minimal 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 มากๆเลย ไม่มีรูปสี่สาว BLACKPINK อยู่ในโปสเตอร์นะครับ แต่ว่ามีชื่อของแต่ละคนมา JISOO JENNIE Rosé และก็ลิซ่านะครับ พร้อมกับตัวหนังสือสีชมพูตัวใหญ่ๆ How You Like That หนึ่งจุดสาม billion views นะครับ แสดงความเป็น BLACKPINK ได้ชัดเจนมากๆ พื้นหลังสีดำกับตัวหนังสือสีชมพู วาย จี เขาก็ไม่มีวันหมดมุกจริงๆนะครับ เพราะว่ายอดวิวเนี่ยยังพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่ารูปเนี่ยจะไม่รู้ว่าจะเอารูปไหนมาใช้แล้วก็ตาม แต่ว่าก็มีการออกแบบโปสเตอร์ใหม่มาให้ดูน่าสนใจในทุกๆโปสเตอร์เลย เพราะว่าตั้งแต่ หนึ่ง billion view มาเนี่ยก็ไม่มีรูปสาวๆ BLACKPINK แล้วนะครับ แต่ว่ายอดวิวก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โปสเตอร์เนี่ยก็สวยขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน ใครที่ชอบโปสเตอร์ใหม่นี้เนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าใครที่ชอบดูคลิป Dance Performance Video ของ How You Like That เนี่ยก็มาบอกกันได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเราเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบคลิปนี้เหมือนกันนะครับ เป็นคลิปเต้นที่ดูได้เรื่อยๆ ดูได้ไม่มีเบื่อจริงๆสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ